ณบ้านแห่งความสุขหลังนี้ เกือบกว่า 20 สถาบัน ที่เรามาร่วมกันสรรสร้าง พลิกหน้าประวัติศาสตร์ร่วมกัน ความทรงจำ มิตรภาพ กำลังจะกลับมาเยือนอีกครั้ง สิงห์อีสานสัมพันธ์ครั้งที่ 2 ณ วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ต้อนรับทุกท่านสู่วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยขอนแก่น เราเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมทางการบริหารเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น และเราพร้อมที่จะให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่ทุกท่านที่มาเยือน
วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตระหนักและมุ่งสร้างเครือข่ายสัมพันธ์ทางด้านความร่วมมือนิสิตนักศึกษา สาขาวิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้นิสิตนักศึกษาสถาบันเครือข่าย ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ทัศนคติ อุดมการณ์และวัฒนธรรมร่วมกัน การประชุมสิงห์อีสานสัมพันธ์ เพื่อนำไปสู่การจัดงานประเพณีสิงห์สัมพันธ์ครั้งที่ 2 ภายใต้ความร่วมมือของนิสิตนักศึกษา สาขาวิชารัฐศาสตร์ และรัฐประศาสนศาสตร์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพ เพื่อให้สถาบันเครือข่ายได้ร่วมกันสร้างสรรค์และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดกิจกรรม เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะและกระบวนการวิชาชีพ ให้พัฒนาก้าวหน้าทันต่อความเปลี่ยนแปลงแห่งยุคโลกาภิวัตน์ และสามารถตอบสนองความต้องการของประชาคมอาเซียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันหนึ่ง เพื่อเป็นการสร้างความร่วมมือในการประสานงานดำเนินกิจกรรมที่แต่ละมหาวิทยาลัยได้จัดขึ้น งานประเพณีสิงห์สัมพันธ์ครั้งที่ 2 มุ่งเน้นการจัดกิจกรรมทางด้านวิชาการ เกี่ยวกับการกระจายอำนาจและการปกครองท้องถิ่น กีฬาพื้นบ้าน ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งทำให้นิสิตนักศึกษาเกิดความรู้ แนวคิด และอุดมการณ์ใหม่ๆ สู่การเป็นศูนย์กลางของนวัตกรรมทางการบริหาร เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นต่อไป
สิงห์อีสานสัมพันธ์ คือครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งที่มีทั้งความรักความอบอุ่น เราจะเก็บความทรงจำมิตรภาพดีๆ อย่างนี้ไว้ในครอบครัวของเรา
ดอกกัลปพฤกษ์เริ่มผลิดอกบานขึ้นอีกครั้ง เพื่อต้อนรับผู้นำสถาบันเครือข่าย สิงห์อีสานสัมพันธ์ครั้งที่ 2 เราจะร่วมมือกันนำเครือข่ายฝ่าวิกฤตการณ์ทางสังคม เพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศชาติให้ยั่งยืนสืบไป